ไอ้วันนี้พาดูอะไรคะ
วันนี้มาดูของเหมาเอ้ยอะไรเหมานะครับนี่
ตะกร้าเขียวอีกแล
นี่ตะกร้าเขียวอีก้แล้ววันนี้
ว
มีตะกร้านี้มานำเสนอ เมื่อวานเฮ้ยนี่คอยลูกค้าแกะไปปะเนี่ย เอาแล้ว
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย เป็นชุดอยู่ค่ะ แกะไง
เออ
อย่าแกะนะ เดี๋ยวเถอะ
นี่สเตอร์นะครับสเตอร์หลังนี่สเตอร์หลังอย่างนี้นะครับ
โอ้โห
ห้าสิบบาทนี่เป็นของอะไรเนี่ย อะไรวะ เค อาร์ ซี นะครับ นี่สเตอร์หลังนี่นะครับ
เตอหลัง
นี่นะครับ นี่สเตอร์หลัง
สี่สองศูนย์
สเตอร์หลังห้าสิบหน้าเท่าไหร่นะ
หน้ายี่สิบค่ะ
หน้ายี่สิบอันนี้ครับ
เนี่ย เนี่ยดู
หน้ายี่สิบโอ้โหงานงานเก่าๆนะครับนี่นี่ให้ดู
แพ็กเกจแบบน้องไม่ไหวแล้วจ้า
นี่
ดูดิ ใครหาใช้งานลูกค้ามาได้เลยค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ยี่สิบสามสิบห้าสิบ
นี่นี่หนาหนา
ดูดิโคตรหนาเลยนะคะ
งานเลย หนา
นี่มาลื้อกันไปเลยนะคะ
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย งาน ดี ไอ ดี
<laughs>
ดี ไอ ดี ด้วย
หรอ
เออเป็นงาน
ดีไอดี สามสิบห้าฟัน
ดี ไอ ดี Super ด้วยนะครับตัวนี้งานเก่ามากเลยนี่ต้นชุดนี้ต้องแพงมากเลยดูดิผิดเหมือนกันเลยน้ำหนักแบบ
อือหือ
ผิดกันเลยเป็นของแบบแรเลย ดี ไอ ดี
ว้าว ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจมาหน้าร้านได้เลย
นี่ แพ็คอย่างนี้ก็มี
เนี่ยอยู่ในแพ็กเกจอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่ามันไม่สวยแล้วนะคะ
ดีม
ขี้เกียจ
นี่เก็บเอาไว้ถ้าขายหน้าร้านนะครับ
ขี้เกียจทำแพ็กเกจไงนะคะ ขายโลโลไปเลยใครเป็นช่างหรือซื้อไปใช้เองนะคะ
นี่
มาได้เลยดูดีบางอันอยู่ในซีนอยู่เลยอะ
ใช่โซ่ก็มีนะครับโซ่เส้นเท่าไหร่นะ
โซ่เส้นละห้าสิบบาทจ้า
นี่โซ่เลนนะครับ
นี่โซ่นะคะ
โซ่แบบอยู่ในถุงอย่างนี้นะจริงๆ
มีค่ะต้องมาลื้อเอาเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ
เมื่อวานลูกค้าได้ช่างมาไปเยอะมาก
โอสกงโอสกิน้องไม่ไหวแล้วแพ็กเกจน้อง
นี่ดูดิ นี่
โอ้โห
เอ็ม เอ็ก ขวา
เอ็มเอ็กซ์ อ่ะตะกร้านี้นะคะ หลังห้าสิบหน้ายี่สิบบาทนะคะ ราคาเบาๆจ้ามาเลย
มาเลยมาเลย